พ่อของเด็กทารกชาวไทยและพ่อแม่ของเด็กทารกชาวเมียนมาครับเข้าพบนายแพทย์สุรวิทย์ศักดานุภาพนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครและนายแพทย์ธรรมวิทย์เกื้อกูลเกียรติผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระทุ่มแบนครับเพื่อรับฟังคำชี้แจงและรับการเยียวยานะครับ หลังจากมีกรณีเกิดความผิดพลาดสลับตัวเด็กทารกเพศหญิงระหว่างครอบครัวคนไทยและครอบครัวชาวเมียนมาครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครบอกว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการสลับตัวเพราะว่าเด็กทารกทั้งสองคนมีอาการติดเชื้อครับจึงจำเป็นต้องรักษาด้วยยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดและให้น้ำเกลือ ช่วงที่มีการดูแลด้วยหัตถการทั้งการให้น้ำเกลือและการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามีการถอดสายรัดข้อมือออกครับทำให้เกิดความผิดพลาดสลับตัวเด็กขึ้นทั้งนี้โรงพยาบาลพร้อมรับผิดชอบนะครับตามที่ผู้ปกครองร้องขอโดยให้เด็กทั้งสองคนรักษาพยาบาลฟรีจนถึงอายุ ยี่สิบ ปีครับและให้เงินเยียวยาจิตใจครอบครัวละ หนึ่งแสน บาทครับ
ก็ได้มีการสลับตัวนะฮะ ให้ถูกต้องภายในวันที่เขากลับมา ตรวจซ้ำในวันดังกล่าวเลยนะครับซึ่งครอบครัวหนึ่งก็เป็นคนไทยครอบครัวหนึ่งก็เป็น คนเมียนมานะครับก็ได้แก้ไข ในเบื้องต้น ทันทีแล้วก็มีการตรวจยืนยันเพื่อรับรองนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลก็ได้ ดูแลเพิ่มเติมนะฮะในการที่จะเยียวยา ความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นให้กับทาง ตรงส่วนของผู้ปกครองนะฮะพ่อแม่ของทั้งทั้งสองทั้งสองครอบครัวนะครับ
ขณะที่พ่อชาวไทยระบุว่าพอใจกับการเจรจาโรงพยาบาลเยียวยาตามที่ครอบครัวร้องขอและมีข้อมูลชี้แจงที่ชัดเจนก็ถือว่าเรื่องนี้จบลงด้วยดีค่ะ
ก็เราก็ ข้อยื่นข้อเสนอไปตั้งแต่วันนั้นแล้วก็คือเขาก็ให้ตามที่เราตกลงไว้ตั้งแต่วันวันศุกร์ที่ที่เรามาคุยกันไว้แล้ว ก็คือ ไอ้ที่โรงพยาบาลเขาให้ก็คือรักษาลูกฟรียี่สิบปีแล้วผมก็ขอเงินเยียวยาไปสองแสนบาทก็คือแบ่งให้บ้านบ้านนั้นแสนหนึ่งบ้านผมแสนหนึ่งครับผม ก็โรงพยาบาลเขาก็ให้
ยังมีอะไรติดใจอยู่ไหมคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกของเรา
ติดใจไม่ไม่มีแล้วครับก็คือ ก็คือจบเพราะเราอย่างน้อย ครอบครัวผมก็ต้องมา รักษาอยู่ที่นี่อยู่แล้วไงก็คือแบบไม่ได้มีอะไรติดใจอยู่แล้ว
ข้อมูลจากพ่อชาวไทยบอกว่าทารกชาวไทยเพศหญิงเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม น้องมีอาการหายใจเร็วค่ะก็เลยต้องแยกห้องกับคุณแม่จนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมพ่อสังเกตว่าลูกหน้าเปลี่ยน ผมสั้นลงคิ้วบางลงซึ่งตัวคุณพ่อเนี่ยค่ะถ่ายรูปลูกเอาไว้ทุกวันก็เลยเห็นความเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ก็ยังสังเกตเห็นว่าป้ายชื่อที่ข้อมือลูกสาวหายไปรวมถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่ดูจะไม่ใช่ของลูก พอโรงพยาบาลให้รับลูกกลับบ้านได้ ระหว่างนั้นพ่อยอมรับว่าพ่อสงสัยมาตลอด ว่าเด็กที่รับกลับมาบ้านไม่ใช่ลูกของตัวพ่อเอง ซึ่งคุณพ่อก็พยายามจะสอบถามมายังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตลอดนะคะ ได้รับคำชี้แจงว่าลูกของเขาไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าให้ยาเจ็ดวัน ส่วนที่ข้อมือที่มีรอยช้ำอันนี้เพราะว่าถูกเจาะเลือด ซึ่งมีรอยช้ำจริง ส่วนกรณีที่ผมสั้นลง คิ้วดูหายไปบางลงจางลง ทางโรงพยาบาลชี้แจงว่าเด็กเล็กๆเนี่ยหน้าเปลี่ยนทุกวันค่ะ
ต่อมาครับเขาได้รับคำแนะนำนะครับให้ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ตัวเขาภรรยาและเด็กที่รับมาจึงไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลครับจนพบว่ามีการสลับตัวเด็กจริงนะครับผลตรวจพบว่าครอบครัวของเขาก็คือตัวเขากรุ๊ปเลือด เอ บี ครับภรรยากรุ๊ปเลือด เอ แต่ทารกที่รับมามีเลือดกรุ๊ป บี ส่วนครอบครัวของชาวเมียนมาพ่อและแม่มีเลือดกรุ๊ป บี แต่ผลตรวจเลือดเด็กทารกกลับเป็นกรุ๊ป เอ บี ครับจากนั้นทางโรงพยาบาลก็ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ซ้ำอีกครั้งนะครับที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับซึ่งผลตรวจก็ยืนยันครับว่าทารกมีการสลับตัวกันจริง ทีมข่าวตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการตรวจสอบทั้งหมดเกิดขึ้นจากข้อสังเกตของพ่อครับที่พบความผิดปกติตั้งแต่ต้นพยายามตรวจสอบกับโรงพยาบาลจนกระทั่งนำไปสู่การตรวจ ดี เอ็น เอ ครับ อีกด้านหนึ่งครับนอกจากการให้สิทธิในการรักษาพยาบาลและการจ่ายเงินเยียวยาครอบครัวแล้วทางโรงพยาบาลก็ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ยาที่เป็นตัวเงิน ซึ่ง วันนี้เองนะฮะทางทีม
และเพิ่มมาตรการความปลอดภัยในการดูแลทารก
ทางโรงพยาบาลก็ยินดี ดูแล
นอกจากการใช้สายรัดป้ายชื่อเด็กทารกแล้วยังเตรียมติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มครับเพื่อให้ตรวจสอบได้ทุกจุดแล้วก็เน้นย้ำเจ้าหน้าที่นะครับให้มีความรอบคอบการดูแลเด็กแรกเกิดด้วยครับ